บอกนะ ใครทำมาหากินลำบาก ใครทำธุรกิจและไม่รุ่งเรือง ใครทำความดีแล้วไม่เจริญรุ่งเรืองสักที หรือใครไม่มีโชคลาภทางด้านถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ลองบูชาดูนะครับ ว่านลูกไก่นะ เนี่ยผมกล้าพูดเลยนะ เนี่ยวางเนี่ยนะ เนี่ยผมกล้าพูดเลยนะครับว่า ไม่ดีจริงนะครับ ไม่มีแทนคุณว่านไทยทุกวันนี้นะครับ ใครที่ติดตามผมเนี่ย ตั้งแต่แรกๆนะฮะทำคลิปเนี่ยนะฮะจะรู้จักดีเลยว่าผมเนี่ยแทบไม่มีอะไรนะครับ ตั้งแต่ทำบ้านหลังแรกนะฮะแล้วก็มาหลังที่2เนี่ยหลังที่3เนี่ยที่ผมทำเนี่ย นะครับนะฮะ เป็นเพราะบารมีของว่านบารมีของครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่ผมเชื่อมั่นและศรัทธานะครับนะลองดูนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้ต้องการให้ใครมาเชื่อผม ผมไม่ได้ต้องการให้ แบบ คุณมา งมงายกับผมนะ ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับนะคุณไม่ต้อง